ท่านพ่อตอนนี้เงินของเราเหลือเท่าไหร่ ข้าต้องการใช้เงินที่เหลือเพื่อเริ่มธุรกิจเล็กๆ เจ้ายังเด็กอยู่มันเป็นเรื่องยากสำหรับเจ้านะ ข้าต้องการจะเริ่มตั้งแต่เนิ่นๆ ข้าจะชุบชีวิตตระกูลเจ้า เจ้าควรสนุกกับวัยเด็กของเจ้านะ ข้ายังเด็กงั้นหรือให้ข้าทำเพื่อตระกูลเถอะ ข้ามีความคิดที่ดีที่จะทำเงินได้แน่ๆ ข้ามั่นใจ ไม่ดีมั้ง ในฐานะพ่อข้าไม่สามารถทนเห็นความยากลำบากของเจ้าได้ เรามีเงินอยู่เท่าไหร่กัน จู่ๆข้าก็รู้สึกไม่ดี เดี๋ยว เงินเหลือเท่าไหร่เอาไหมข้าดูสิ เอ๋ทำไมเหลือแค่นี้เนี่ย จริงๆนั่นคือทั้งหมดที่สามารถใช้ได้ เดิมทีข้าเหลือเงินอีกหกเจ็ดตำลึง หลังจากที่ข้าสมัครเข้าเรียนที่สถาบันกัวซื่อเจี้ยนแล้ว อย่างไรก็ตามข้าได้พบกับฟ้านต้าถงเพื่อนร่วมชั้นที่ยากจน เขามาหาข้าและบอกข้าว่าขอยืมเงิน ครอบครัวตระกูลเจ้าของเราเป็นครอบครัวใหญ่ และข้าก็รู้สึกเขินอาย และให้เขายืมไปเพียงสองตำลึงครึ่งเท่านั้น แล้วเลี้ยงข้าวเขาอีกจาน ลูกชายเจ้าสบายดีอยู่ไหม ท่านถามเช่นนี้ได้ยังไงกัน นี่มันบ้าชัดๆ ผู้ชายคนนี้ไม่น่าไว้วางใจเลย อย่าพูดถึงการฟื้นฟูตระกูลเจ้าเลย ตอนนี้เจ้าไม่สามารถแม้แต่จะซื้ออาหารได้ ไม่ต้องกังวลลูกของข้า มันเป็นแค่เงินไม่กี่ตำลึงไม่มีอะไรเลย พ่อมีเพื่อนอยู่เต็มไปหมด พรุ่งนี้ข้าจะหาเพื่อนที่ระดมทุน ไม่มีปัญหา ให้คนอื่นยืมเงิน แล้วตัวเองก็ต้องไปหายืมเงิน ช่างเป็นคุณพ่อที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ข้าไม่อยากบ่นอีกต่อไป เช้าวันรุ่งขึ้น ก้าวแรกในการฟื้นฟูตระกูลเจ้าเปลี่ยนไปเป็นยืมเงิน ท่านพ่ออย่าให้มีอะไรเกิดขึ้นกับท่านอีกเลย มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหม มาหาใครงั้นหรือ ข้าเจ้าโซ่เจิงต้องการมายืมเงินจากพี่หลิน นั่นหมามีปีก เอ๋นิสัยของพ่อข้าแย่เกินไปหรือเปล่านะ พี่เจ้าข้าช่วงนี้ก็ขัดสนมาก และข้าก็ไม่มีเช่นกัน ผู้ที่กินโจ๊กและเคี้ยวผักดองจะได้ลิ้มรสเนื้อสัตว์ได้ก็ต่อเมื่อมีเลือดออกที่ฟัน ท่านพ่อซุปรังนกพร้อมแล้วไปกินได้เลย เอ๋รูปลักษณ์เหมือนอะไรตายยาก ข้าทนดูไม่ได้จริงๆ ไม่มีเงินออกไปเลย เขายืมเงินมาหลายที่แล้ว ไม่เห็นวี่แววที่จะได้เลย คนรวยอาศัยอยู่บนภูเขาร่วมกับญาติห่างๆ ในขณะที่คนจนอาศัยอยู่ในเมืองที่วุ่นวายและไม่มีใครดูแล ไม่ว่าจะเป็นในราชวงศ์หมิงหรือชาติก่อน เรื่องชนชั้นของมนุษย์ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย ที่นั่นคือ โรงรับจำนำ ขออนุญาต พ่อเขาคิดจะทำอะไรกัน เจ้านายของเจ้าจางซีอยู่ในร้านหรือเปล่า ท่านเป็นเพื่อนกับนายจ้างของข้าใช่ไหม กรุณารอสักครู่ข้าจะไปเรียกนายท่านจางมาให้ เชิญทางนี้ พ่อรู้จักเขางั้นหรือ คิดว่าใครพี่เจ้านี่เอง เจ้าต้องการมายืมเงินจากข้างั้นหรือ ไอ้นี่นี่เองพ่อขาขี้โกงที่มารับซื้อของในบ้านของข้า พี่จางตอนนี้ข้าอยู่คนเดียวและลำบากมาก ดังนั้นข้าจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้อง เออ ใช้หยกนี่มาแลกเปลี่ยนเป็นเงิน ท่านพ่อท่านมาหาพ่อขาจอมทรยศคนนี้เพื่อจำนำหยก นี่มันไม่ต่างจากแกะตกปากเสือเลย ข้าขอดูแป๊บ พี่จางเสนอราคาท่านมา ข้าควรจะหยุดเขาดีไหมนะ แต่พ่อไม่ปลุกข้าแต่เช้าและออกไปข้างนอกอย่างเงียบๆ เขาไม่อยากให้ข้าเห็นเขาก้มหัวและขอความช่วยเหลือเพื่อรักษาศักดิ์ศรีของพ่อ หยกชิ้นนี้ ดูเหมือนว่าไม่ค่อยดีเลย คุณภาพก็กลางๆ และฝีมือก็หยาบๆ จะพูดยังไงดีล่ะ